วันนี้ผมจะพาทุกคนมาตกปลาบ่อน้าเพ็ญคลองสิบกันครับ หลังจากที่เปิดจองแมตท์ล้างบ่อ แต่เนื่องจากคันจองไม่เต็มนะครับ เลยไม่ได้เปิด เลยมีโอกาสมาตกเทสเล่นๆให้ท่านผู้ชมดูครับ ว่าปลาเยอะจริงๆนะฮะ สไตล์การตกของเราในวันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชม สปิวไม้ตายเบาครับ ต้องขอบคุณนะบูมจากช่อง Butter Boom Fishing ด้วยนะครับ ที่ช่วยสอนวิธีการเซตทุ่นสปิวไม้ตายเบาครับ สำหรับท่านผู้ชมท่านใด ที่อยากรู้วิธีการเซตทุ่นสปิวไม้ตายเบาอย่างละเอียด เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับท่านผู้ชม เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปรับชมวิดีโอเต็มกันเลยดีกว่าครับ สวัสดีนะนะนักตกปลาทุกท่านด้วยนะครับ กลับมาพบกันแล้วกับช่องหนทางฟิชชิ่งนะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมครับ เรามาอยู่กันที่บ่อน้าเพ็ญคลองสิบครับท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้เราจะมาตกสปิวไม้ตายเบากันนะครับ จากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่นบูมาเซตทุนให้ แต่วันนี้เรามาลองทำใช้เองดูบ้าง ก็มาวันนี้ก็จากที่ไม่ได้เปิดบ่อเหมานะครับ ครั้งที่แล้วเพราะว่าคันไม่ครบ แต่เราวันนี้เรามาลองตกให้ดูว่าปลามันเยอะจริงไหมอย่างที่ผมบอกไหมแต่เรามารอชมกันครับท่านผู้ชม เหมือนเดิมนะครับคันก็ วี แบด Fugo วันนี้ผมเอารอกเบอร์พันมานะครับ เป็น Ashino จี เอส ตัวแรกของผม ก็ยังทนอยู่นะครับ ยังใช้ได้อยู่ ก่อนตกเราก็นี่ครับ วัดสายก่อนตกตามระยะคันนะครับ วันนี้ที่ผมจะตก มาแล้วครับท่านผู้ชม เป็นปลาดุกนะครับ เป็นปลาดุกนะครับท่านผู้ชม กิน นี่ครับปลาดุกบ่อนะเพนของสิบนะครับ ตุกดิกตัวจะใสอย่างนี้เลยนะครับ ปลานิลครับท่านผู้ชมตัวที่สอง สองเป็นปลานิลนะครับ เกี่ยวปากบนมาเลยครับกินเบาๆเนิบๆ ผมบอกแล้วเยอะจริงบ่อเนี้ย นี่ครับท่านผู้ชม ปลานิลตัวที่สอง ดูสีครับ ไซส์ตัวนี้น่าจะประมาณเจ็ดขีดแปดขีด ไปตัวหนึ่งตัว ไปอีกแล้วครับท่านผู้ชม ปลานิลอีกแล้วครับ ตัวนี้มีไซส์ครับ ตัวนี้น่าจะโล กินแบบดึ๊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 บตัดตอดเนียนๆโอ้ย นี่ครับท่านผู้ชม ปลานิลบ่อน้าเพ็ญของสิบนะครับ ก็จะประมาณนี้ไซส์ เสียดายครับที่ นานาไม่ได้แบบไม่ได้มาเหมา ไม่ได้มาแมทเหมาปิดบ่อใช่แมทเหมาล้างบ่อ เสียดายครับ ถ้าคันเต็มผมว่าน่าจะสนุกเลยครับ นี่ก็เป็นปลานิลตัวที่สามของวันนี้นะครับท่านผู้ชม อาการกินของปลาบ่อน้าเพ็ญนี้ไม่มีคำว่าระแวงเลยนะฮะ ตกใกล้ๆตามระยะคันเลยนะครับท่านผู้ชม คันที่ผมใช้วันนี้ก็เป็น V-Bass Fugo เก้า ฟุตนะครับ เท่ากับสองเมตรเจ็ดนะฮะ ส่วนรอกก็เป็น Ashino จี เอส เบอร์พันนะครับ สาย เอ็น ผมใช้เป็น Fish King ขนาด สิบ ปอนด์นะครับท่านผู้ชม ชิ่งหน้าผมใช้เป็นสายโอกาวาโปไลสิบ ปอนด์นะครับ บ่อตกปลาน้าเพ็ญคลองสิบอยู่คลองสิบลำลูกกานะครับท่านผู้ชม ผมแนะนำให้เข้าทางธัญบุรีครับ เพราะว่ามันจะใกล้กว่า เป็นบ่อเพิ่งเปิดใหม่และมีปลาท่านผู้ชมตกหลากหลายมากเลยฮะ
เมื่อกี้ผมได้ปลานิลนะครับท่านผู้ชมตัวเบ็ดแม่งขาด เสียดายเลย แล้วไซส์กำลังทอดเลย ว่าจะได้อีกสักตัวเดี๋ยวเราจะกลับบ้านแล้วนะครับ วันนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับมาเทสบ่อให้ดู ผมว่าการมาตกสปิวบ่อเงียบๆคนเดียว กับบรรยากาศป่าเสียงนก โคตรฟินเลยครับ พาเดินก็สับเลยครับ อืม วันนี้อีกแล้ววันนี้อีกแล้วโอ้โห ชอบพาไปมุดหญ้านะครับท่านผู้ชม ตัวเดิมไหมครับเนี่ย สีเหมือนตัวเดิมเลย ตัวที่หลุดไปเมื่อกี้ครับ ไซส์นี้ก็กำลังทอดเลยนะครับท่านผู้ชม เรามาต่อที่ตัวที่ห้ากันดีกว่าท่านผู้ชม อุ้ยอุ้ยถอนถอนถอน ถอนยังไง ชัดๆอีกสักที นั่นไง ปึ๊บ วันนี้รู้สึกว่าปลานิลจะกินเบามากเลยนะครับ ปุ๊บเอาแล้ว เอาแล้ว ปลานิล ปลานิลครับท่านผู้ชม อือหือ อือหือปากบนครับ ถูกต้องตามกระบวนการ ตัวนี้ตัวเล็กนะครับแต่ขอปล่อยไปหน่อย เพราะน้องยังเล็กอยู่เลย ตัวเล็กครับท่านผู้ชมตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ากี่วิกี่นาทีปลาถึงจะกินอีก ผมจะไม่ตัดเลยผมจะจะ เป็นลองเทคไปเลยท่านผู้ชม เมื่อกี้เราได้แล้วใช่ไหมเดี๋ยวดูว่ากี่นาทีมันจะกินอีก งั้นนะ เอาถางตบทุ่นนะผู้ชม มีการแล้ว ปุ๊บ โอ้โหนี่ไง ฝูงมัน ฝูงมันอยู่นี่นี่เองปลาตะเพียนน้อย อยู่เฉยๆเดี๋ยวหมอปลดให้ ไป โอ้ว่าแล้วมันมันยุกยิกยุกยิกยุกยิก ปลาตะเพียนนี่เอง ไม่รู้จะวัดจังหวะไหนเลยครับจังหวะนี้แหละ จังหวะนี้แหละครับท่านผู้ชม ตัวใหญ่ครับ ถ่ายอยู่ครับ นี่ครับ เป็นไงไซส์ ผมบอกแล้วถ้ามันมาเปิดเหมานะเรียบร้อย โอเคครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ ถึงเวลาที่เราต้องกลับบ้านแล้วนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณหกโมงครึ่งครับ <coughs> ทั้งบ่อก็ไม่มีใครเหลืออยู่แล้วครับนอกจากผมคนเดียว ก็มานั่งเทสบ่อเล่นๆนะครับวันนี้ บ่ออยู่ที่ ลำลูกกาคลองสิบครับชื่อบ่อว่าบ่อน้าเพ็ญคลองสิบ แนะนำให้มาจากทางธัญบุรีนะครับ ถ้ามาจากทางธัญบุรีจะเข้าง่ายกว่าครับ วันนี้ผลงานก็ได้ปลานิลประมาณ สามสี่ ตัวแล้วก็ปลาตะเพียนสองตัวนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมขอตัวลากันไปก่อนดีกว่าเพราะว่ามันจะมืดแล้วแต่กลับไปโดนว่า ก็ยังไงก็ฝากติดตาม อี พี อี พี ถัดไปด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับท่านผู้ชม อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ